สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ร้านไม้สวยงามคุณแหม่มที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้นะคะ นำเสนอไม้ฟอร์มใหญ่ต้นใหญ่นะคะ เป็นทับทิมสยามแต่ว่า สีอาจจะไม่ได้เข้มมาก เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเป็นเจนที่ผสมแล้วออกผสมได้ได้ไม้ด่างแล้ว แล้วก็เชื้อทับทิมสยาม มีแล้วแต่ไม่ถึงกับว่า เยอะไม่ถึงกับว่าแบบแบบได้ได้มาก ดีมากนะคะ ประมาณสัก สวยๆของทับทิมสยามประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใบได้นะคะ ทรงใบฟอร์มใบได้ ใบใบแบบลักษณะแบบเนี้ย และสีก็คือความด่างของน้องอ่ะ ได้ด่างทุกใบนะคะ มีด่างทุกใบ แต่ว่าสียังไม่เข้าอ่ะ สีสีคือสีไม่ไม่จัดจ้านเท่าที่ควรนะคะ เห็นไหมคะ ด่างทุกใบจริงๆ อันนี้เป็นใบยอดนะคะ ใบยอด ก็ ตัวนี้จะมีตอนนอนนิดหนึ่งนะคะ มีตอนนอนนิดหนึ่ง ติดดอก คือไม้ประมาณนี้ถ้าเกิดว่าเอาไปเข้ากับทับทิมสยามอีกสักรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ เข้ากับสีก็คือไม่ต้องเข้ากับสีหรอกก็เข้ากับไม้ทับทิมสยามที่แบบ ที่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 เชื้อด่างที่เด่นๆ สักประมาณดำอะไรประมาณอย่างเงี้ยสักอีกสักรอบหนึ่งแบบว่าได้สีที่สวยมาอยู่นะคะ ตอนนี้น้องไม่ได้ไม่ได้เผยว่าความสวยแบบจัดจ้านอะไรมาก แต่น้องมีเชื้อแล้วอะคือเชื้อเชื้อเชื้อสวยเชื้อดีแล้ว เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลย แล้วก็ ตุ่มดอกก็มานะคะ ดอกอันนี้ก็มาเดี๋ยวจะลองผสมดูลองให้เป็นแบบเป็นยางๆเป็นเมือกๆก็เดี๋ยวจะลองผสมดูค่ะ ว่าจะได้เอ่อถ้าไม่ออกก็รอดูลุ้นว่าลูกเขาออกมาจะเป็นยังไงนะคะ ก็เนี่ยค่ะประมาณนี้ ใบได้ทรงใบอะไรได้ไม้แบบล้นกระถางมากเลยสิบสองนิ้วแบบล้นอะเนี้ยเลยนะคะ ล้นรากแบบสุดๆไม่ได้เปลี่ยนให้น้อง <laughs> ไม่ได้เปลี่ยนให้น้อง แต่ว่าก็คือต้นใหญ่ฟอร์มใหญ่มากๆเลยสำหรับต้นนี้นะคะ ทับทิมสยามเป็นลูกทับทิมสยาม เอ่อท่านใดอยากจะได้ไปต่อนะคะ จะได้ไปต่อไปพัฒนาสายพันธุ์ได้เลยสำหรับต้นนี้นะคะ ผสมทับทิมสยามนะคะ จะได้ไม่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 ข้ามสายพันธุ์อะไรไปอย่างอื่นนะคะ ส่งใบได้แล้ว ฟอร์มฟอร์มอะไรได้หมดแล้วเหลือแต่สีเข้าที่เป็นแบบแดงๆอะไรนะคะ เหลือแต่สีเข้าอย่างเดียวนะคะ ก็ถ้าเข้าทับทิมสยามอีกรอบหนึ่งก็ไม่ผิดหวังหรอกค่ะสำหรับต้นนี้นะคะ สองพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะคะ เปิดให้แล้วนะคะ หนึ่งพันสอง เอ่อเอ่อ <laughs> สองพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะคะ ลองดูค่ะ พูดคุยกันได้อีกนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่ามันเป็นไม้ที่แบบฟอร์มใหญ่ต้นใหญ่มากอะค่ะ ค่าส่งก็ถือว่าจัดสูงเท่ากับ ใบอะสูงเท่ากับอกของแม่ค้าเลย เพราะแม่ค้าความสูงหนึ่งร้อยหกสิบอะสูงได้ถึงหน้าอกนะคะ ยอดใบเนี่ยก็คือมันก็ค่าส่งก็หลายตังหลายบาทอยู่เหมือนกันนะคะ ฟอร์มดีมากนะคะ จัดไปเลย ฟอร์มดีมาก คุ้มค่าแน่นอน ข้าม ข้ามขั้นตอนได้หลายปีมากๆสำหรับต้นนี้นะคะ เอาไปเข้ากับทับทิมสยามที่ใครที่มีทับทิมสยามอยู่ที่บ้าน อาจจะเป็นแบบสีเข้มๆอะไรประมาณอย่างเงี้ยได้นะคะ ถ้าเกิดว่าไปเข้ากับสีที่สีที่ด่าง ด่างแบบด่างด่างจัดจ้านขนาดนี้อาจจะอาจจะเผือกก็ได้นะคะ อาจจะถึงกับว่าเผือกก็ได้ ถ้าเข้ากับสีประมาณอย่างเงี้ย ลองไปเข้ากับสีสีเข้มๆนะคะ สีดำดำม่วงดำเข้มๆ น่าจะได้สีดีอยู่นะคะ จริงๆอ่ะสีน้องมาแล้วแต่ไม่ถึงกับว่ามันไม่ถึงกับเข้มมากอะค่ะ ความด่างอะไรได้ทุกใบจริงๆเลยสำหรับตัวนี้นะคะ สองห้าศูนย์ศูนย์ ค่ะ สองพันห้าร้อย บาทรวมส่ง ศูนย์หกห้าศูนย์หนึ่งสี่สี่ห้าเจ็ดศูนย์ แล้วก็แบ่งราคาย่อมเยาของไม้ที่สีเข้มนะคะ ไม้สีเข้มๆราคาย่อมเยานะคะ มาค่ะ เปิดให้ค่ะ ก็เป็นทับทิมสยามนั่นแหละนะคะ แต่ว่าความด่างน้องไม่ได้นะคะ ความด่างอะไรไม่เข้าไม่ได้ ต้นนี้นะคะ กระดูกดีกระดูกสวยอยู่ กระถางกระถางมันล้นกระถางนะคะ หกนิ้วค่ะ อยู่ที่ สามร้อย บาทรวมส่งนะคะ สามร้อย บาทรวมส่ง แล้วก็ต้นนี้ก็ฟอร์มดีฟอร์มสวยทับทิมสยามเช่นกันค่ะ ไปเข้ากับไม้ด่างค่ะ เอาไปเข้ากับไม้ด่างขาวด่างอะไรก็ได้นะคะสำหรับต้นนี้นะคะ เป็น เป็น เป็นเขามีเชื้อด่างแล้วนะคะ เป็นลูกทับทิมสยามนั่นแหละ แต่ว่าสีเขาเอ่อไม่ได้ ความด่างก็ไม่ถึงกับได้นะคะ ต้น ต้นนี้ สามร้อย บาทรวมส่ง ต้นนี้ขอ สามร้อยห้าสิบ ก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าน่าจะใช้ต้องใช้แบบความสูงอะค่ะ น้องมีต้น มี มีความสูงเยอะกว่านะคะ สามห้าศูนย์ รวมส่ง แล้วก็สำหรับต้นนี้ก็ฟอร์มได้มากเลย แต่สีเขียวอื้อลือ <laughs> ฟอร์มได้มากๆเลย แต่สีเขียวคือไม่ อืม ยังไงดีอะ อ่า ต้นใหญ่นะ แต่ว่า อ่า ฟอร์ม ฟอร์มก็ได้ด้วย แต่สีไม่ได้อะ แล้วเราก็จะเปิดแรงก็เปิดไม่ได้ด้วยนะคะ อืม ไม่รู้จะไปแบบไหนนะคะ ต้นนี้นะคะ อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งก็แล้วกันนะคะ แบ่งปันกันไปเอาไปปลูกเนี่ยติดดอกมาแล้วนะคะ ดอกแทงมาแล้วนะคะ เอาไปเข้ากับไม้ที่ไม้ด่างเยอะๆ ไม้ด่างเยอะๆนะคะ ก็ ก็น่าจะได้นะคะ สองห้าศูนย์ศูนย์ สรุปให้นะคะ ศูนย์หกห้าศูนย์หนึ่งสี่สี่ห้าเจ็ดศูนย์ แล้วก็ สามร้อย ค่ะ สามร้อย เป็นไม้ เป็นไม้ดำทับทิมสยาม แล้วก็ สามห้าศูนย์ ค่ะ สำหรับต้นนี้นะคะ แล้วก็ต้นนี้ก็อยู่ที่ สี่ สี่ร้อยห้าสิบค่ะ สี่ร้อยห้าสิบนะคะโอเคค่ะสี่ต้นนะคะสำหรับต้นนี้ค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ